<laughs>
นะก็
น้อยก็ช่างแม่งมันน่ะ
เริ่มอัดวิดีโอแล้วนี่ตอนโหลดเลยเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยอัดวิดีโอด้วยเหรอ
อัดดิ
เอาเอาตามสบายครับตามสบาย
แรกแจกแถมไอ้สิบกว่านาทีนี่ไม่ได้ขึ้นอะไรเลยนะ loading
อ่ะโหลดยังอ่ะ
มันยังไม่ขึ้นเดี๋ยวรอสักครู่นึง
อ้าวนี่โหลดอยู่อ่ะ
นะ <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยไม่รีบโหลดดิวะ
มันต้องขึ้นแบบขึ้นแบบโหลดระยะไล่เลี่ยกันเนี่ยแม่งคนนึงเราเสร็จแล้วมานั่งรอมันก็หลุดเนี่ย
เนี่ยนี่คือเกินครึ่งแล้วอ่ะนี่โหลดยังอ่ะ
อ่าขึ้นแล้วขึ้นแล้วสักครู่เพราะมันเปิดแฟบอยู่ไง
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วคนไทยก็ต้องแฟบแฟบก่อนเนอะ
แฟบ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 
<laughs>
ชัก
โอ้ย
เราต้องมาเอาแฟบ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 กันนะครับ
ใช่เอ้ยมันไม่ใช่แฟบอย่างนั้นไม่ไม่ใช่แฟบแฟบซักผ้าไม่ใช่นะ
รู้อย่างนี้
<laughs> อ้า แฟบ
เฮ้ย
แฟบ
สกปรก
แฟบโปรแกรมอัดวิดีโอนะ
อ๋อไม่ใช่แฟบแบบไอ้นั่นเหรอไอ้แฟบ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 อ่ะ
อ่า เออไม่ใช่ไม่ใช่นะโอ้โห
มีกระตา
<laughs> โอ้โหแม่งเป็นอะไรที่เถื่อนมาก
อ่ะเสร็จยังครับเสร็จยัง
เออสักครู่อีกประมาณนัก สี่ห้า สี่ห้าวินาทีนี่แหละมั้ง นะ ก็เดี๋ยวตั้งป้อมประมาณนัก อ่าเวฟสิบห้าเนี่ยตั้งป้อมเลย
น้อยตั้งป้อมเลยนะ
อืมตั้ง
ไม่ถามจริงนี่เก็บเวลเองเหรอเวลห้าสิบอ่ะ
เล่นกับเล่นกับเพื่อนอีกคนนึง
อ๋อ
แต่พอดีเวงตอนนั้นยังไม่ได้ลงแฟบไง
เฮ้ยจริงเหรอวะ
จริงจริง เดี๋ยวเล่น
เฮ้ยจริงเหรอวะไม่ใช่ไปแฮกเหรอไปไปไป Sasuke
ไม่ได้แห้งมาดูมาดูนี่ ตามมาเลย
ไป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 ที่เก็บปืนก่อนไป
ปกติไม่ได้ที่รำคาญมากเวลาซื้อเกาะอย่าซื้อดีกว่านะ แยกกันซ้ายขวาเดี๋ยวจะได้ง่าย
เดี๋ยวนะผมไม่มีปืนอ่ะ เฮ้ยเจนนี่วะผมขอข้าวมันดิ
ๆหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่รีบจัง
ไม่เอาเอาบน
เฮ้ยปืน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 ตรงนี้ปืนเอาบุกเปิดดิวะ
พอดีปืนมันลั่น
ยิงไป ลูกซองลูกซองชอบกูเลย
โอ้โหไวจัด ไวจัดมันเปิดโปร <laughs> เอ้ยยังไม่รับมันยังไม่รับ
โอ้โอ้ยเนียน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 
ทำเป็นเดียนนะตัวมันแข็งแข็งทื่อๆเฮ้ย
อ่ะ
ลบไป กลับไปละ
ออนไลน์
อืม
จัดเลย
อันนี้นะ
ซื้อหนังปูหน่อยครับ
อาวุธ
หนังคู
<laughs> เอ้ย เอ็นมันแผ่นผีเว้ยเฮ้ยมันใช้ไม่ได้
เป็นพีเอาไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อโอ้ย เราต้องการเป็นแท้จากญี่ปุ่นคาวาอี้
Yes I love it นะ
โอ้คาวาอี้
<laughs> แล้วชายไทยก็ไปแฟบแฟบกันเพราะสาวญี่ปุ่นนี่แหละเนาะ อ่าแล้วนี่เรดี้ครับกด เอฟ ห้า พร้อมได้เลย นะ
อ่า
จะบู๊แล้วเนี่ยสไนบู๊นะไม่เคยเห็นมาก่อน
นี่ลูกซองพอผมไม่เอาสไนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแต่ก็น้องสี่ตัวผมว่าผมแพ้แล้วดิ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายขวาด้วยเช็คก่อนนะเฮ้ยตรงข้างหน้านี่เต็มเลย
เฮ้ย เฮ้ยกระสุนกูกระสุนกู กระสุนกู
มาเสียงนี่มันสะใจเยี่ยม
อะไรได้นะที่ปะกุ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 
โอ้หลับไป
ไอ้แป๊ว
<laughs> ไม่ต้องเล่นแล้วมั้งอย่างนี้โอ้โหเก็บมันโปรอะ
โอ้ยอะไร
มาหลับจริงหรือเปล่า เฮ้ยนี่แหละนี่แหละดูดูเฮ้ย
โอเค
หมดละอาวุธที่จะใช้ก็มีแค่นี้แหละ
ไม่ต้องซื้อว่ะกระสุนผมไม่ซื้อนะครับผม
เก็บเข้ามา
เออนะ เก็บเขาดีกว่า
ไปลอย ไปลอยเข้ามาโอ้เดี๋ยวรอซื้อปืนกลใหญ่อะปืนกลหนัก
อ่าใช่ใช่ใช่เหมือนกันเก็บตังค์ไว้ปืนเก็บไป
อืม นะก็ เอฟ ห้า เลยพร้อมละ
โอเค เอฟห้าเหรอ
เอฟ ห้า เอฟ ห้า
หมดแล้วอ่ะ เฮ้ยนี่ไม่กระตุกเลยเหรอถามจริงไม่กระตุกเลยเหรอการ์ดจออ่ะ
นิ่ง ไม่ นี่เลยเนี่ยเปิดแฟบเลยเนี่ย
อัดเลยเหรอ
โอ้เนียนปึ๊บ
อะไรวะเฮ้ยทำไมเร็วจังวะ
เอ พี เอสสามสิบ
ห้าสี่ห้าศูนย์จริงเปล่าโม้เปล่าเนี่ยห้าสี่ห้าศูนย์น่ะไม่เชื่อ
จริงจริงจริงๆหมดไปหมื่นหนึ่ง
หมดโอ้ยโอ้ยจะโอ้ยปุ๊บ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 
เฮ้ยหมาดุเฮ้ยหมาดุหมาดุ
โอ้ ย
โอ้อย่าได้เจอปืนเนี่ย
I want this ammo I want ammo I want ammo
โอ้ มันจริงอะบาเลต หาที่ไหนไม่ได้เร็วสูงเกิน
โอ้ยมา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 อืม
ว้าเกาะหมด เยี่ยม
เยี่ยมสุดเต็มเลย
โอ้โห
มันเป็นข้อดีนะครับที่เราไม่ต้องซื้อปืน
เอ็กเอ็กทูรี่ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหเป็นไปได้ยังไง นะ
อะไรวะ
ความแม่
<laughs>
เอ็กคูรี่ป่ะ
อ๋อ
แม่นแท้
แอนกัน
<laughs> ไอ้ดูดูดูความแม่นของเขานะ ลูกซอง
อ่ะเดี๋ยว อ๊บอ่ะกระสุนโอเค
ความแม่นของลูกซองเนี่ยแหละ
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ
บาเลสไง
ลูกซองเลยลูกซองไปไหนเฮ้ย
<laughs> ซื้อทับ
เก็บไปอีกกู
เอฟ สี่ เอฟ สี่
โอ้หนูจะฟ้องแม่
ทางไหนดีวะ
กระสุนเกลี้ยงเลย อะไรวะ
บูบู เข้าหน้าเลยเลยงั้นเนี่ย ดูอ่ะปืนเนาะ <laughs> แค่ดินเสียงก็วิ่งกันตะเลิดไปเลยแล้ว
<laughs>
เนี่ยโอ้โห
ลูกซองอยู่ไหนวะเฮ้ยลูกซอง
ลูกซองอยู่ร้าน
I want this ammo I want this ammo I want this ammo
ไอ้เวน เอาเอาเอา
ไม่ได้ยิงเลย
เอ้ยล่วงล่วงล่วง
ลูกซอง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  โอเค ฮ่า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 
หลังหลัง เฮ้ยเก็บมันเนียนมันเนียน
เฮ้ยซื้อปืนก่อนเว้ย
ไก่เราไปไก่เราไป
ใกล้ละไป
โอ้เรียกห้าสิบมันมันดีอย่างนี้เองปลดล็อกหมดเลยนะ
เฮ้ยเออระวังฮอนะ
โอ้กลัวเว็บเว็บหกเว็บหกนะ
เว็บไหนวะ
ไม่กลัว
สวยดิ สวยเลย
เอาซื้อผิดไอ้เวนกูเรียกมาทำไมเรียกมาตายฟรีแล้วกันนะมาละ
ฮะอะไรนะ
จี ไอ จี เอ็น เข้ามาช่วยเราแล้ว
อ๋อแมงปองเขาเรียกแมงปองไงแมงปองแมงปองอะไรไม่รู้
เนี่ยมาแล้วเนี่ย จะมาทำไมตอนนี้ว่ากดผิด
เฟซบุ๊ก มาในเฟซบุ๊ก
มันจะซื้อ perk อยู่นะ perk
เฮ้ยมีซูเปอร์ด้วยเหรอโอ้ย
มีไงไอ้ care pack อะไรน่ะ
อ๋อ
แม่งไม่โดนนักที ยิงยากแล้วเกิน
ไอเชี่ยเอ้ย
เอารับไอ้เวท เอาเอาลงไปลงไป
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยถือโล่เหรอ
เพื่อนเราเพื่อนเราถือโล่เนี่ย
อ๋อ
ตกใจได้
เฮ้ยเฮ้ยตื่นยัง ฟื้นนะฟื้นนะฟื้นยัง
โอ้โหปิว ปิวจากจุดยืน นี่ก็จะจะตายละ ก็หาที่ได้ ก็หาที่ไหนไม่ได้นะสไนบูอย่างงี้
ผมตกตกใจหมดจริงถือโล่อะเมื่อกี้
เอ้ยมันครบแล้วนี่หว่าสามคนนะคนเรารวมกันอีกสามกลายเป็นแปด
อ่า
แปดได้ไงวะก็รวมกันสองคนนี่แหละ <laughs> ลืมลืม นะ
กระสุนฟรีนะครับผมไม่ซื้อนะครับ
<laughs> พร้อมพร้อม
การโดมันจิตวิญญาณครับ
<laughs> โดตรงนี้ต้องโดโดปืนเนี่ยโดปืน
เดี๋ยว โดปืนโดปืนโดกระสุนโดระเบิด
โดโดยหมดเลยนะ โดหัวเนี่ย
เก็บเลย
แม่งไม่ได้ ไอ้มาแล้ว
อะไรวะเฮ้ยจักรนอตเหรอ
คนละลำ ฮอฮอ
อ๋อ
คนละลำคนละลำ
ยิงหน่อยดิเฮ้ยยิงดิ เฮ้ยไม่มีไม่มีปืนอ่ะ
เนี่ยปืนยิงไปหมดแล้วกระสุน
ต้องสอง ยิงไปเลยยิงไปเลย สอง
ดูความเท่ของบาเลส
โอเคพังหนึ่ง
ล่วงแล้ว
ผมไม่ยิงนะครับพออ่ะผมไม่มีปืนครับ
<laughs> โอ้โหเอ้ย
เดี๋ยวลูกซองยัดหอคนละก็ใช้เรื่องอะนะ
<laughs> ระยะไม่ถึงระยะไม่ถึงได้แล้วเดี๋ยวจัดให้ ลาลา
อันนี้ไอตัวถือกอกมันจะตายตายไปแล้วครับหนึ่งตัว โอเคผ่านผ่านผ่าน
เรียบร้อย โอ้ยเกมนี้ damage แทบไม่ได้ช่วยอะไรเลย
<laughs>
โอ้ตายถ่าเท่ากันนะโอ้โหไม่ได้ไม่ได้
ไอ้ไพ่ไพ่ไพ่กดเลยกดเลย
กดแล้วกดแล้วตอนนี้โอ้ลืมซื้อกระสุน
ต้องอะไรอ่ะ
เอ้า
เอ็นอันบาร์ทูเรดี้อัพอะไรอ่ะ
ปืนลั่นกดที่ห้า
ไอ้ผ้ากดแล้วกดแล้วกดแล้ว
อ้าวแล้วใครรออะไรวะเนี่ย
เนี่ยกดอยู่เนี่ย
กูว่าลอยสองตัวนี้หรอไหมนี่ออกไปออกไป
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปฆ่ามันดิ
เอ้ยตายฆ่ากันเองเนี่ย
เอส ซี ที ซี บี ที กับตัน
อืม เซอร์เจียน ไก่ไก่เหลืองยังไม่อ่อนนะไก่เหลืองอยู่ โอ้ยระเบิดระเบิดเอ้ยเสียว
ระวังนิดนึงโอ้โหเต็มเลย
เอ้ยเฮ้ยอย่าลุมอย่าลุม
คนอ่ะ
ตายบอกแล้วอย่าลุม ดุจริง เฮ้ยหลบไปหลบไปเรียน ตาย
ลูกซองโอ้หมดเลย อะไรวะไม่มีกระสุนให้เลยเหรอ
ซับ ไม่มีเลยซื้อไปสิบ